สวัสดีครับธรรมบรรยายกับผมก้องชนัทวุฒิวิเกการครับวันนี้เราจะมาพูดคุยกันในเรื่องของการให้นะครับการให้เนี่ยแน่นอนว่าเป็นการแสดงออกถึงความมีน้ำใจความมีการเอื้ออาทรต่อกันนะครับอาจจะเป็นการให้ทั้งสิ่งของทรัพย์สินให้ความรู้นะครับแต่ว่ามีการให้อีกอย่างหนึ่งที่เป็นการให้ที่ยิ่งใหญ่นะครับในเชิงของพระพุทธศาสนาของเรานั่นก็คือการให้อภัยครับวันนี้ครับเราจะมาสนทนาธรรมกันในหัวข้อ ธรรมแห่งการให้อภัยทานและผมได้รับความเมตตาจากพระอธิการปริญญาธีรปัญโญหรือว่าพระอาจารย์กลางนะครับจากสำนักสงฆ์แสงพระธรรมจังหวัดสระแก้วที่จะมาสนทนาธรรมกันในเรื่องนี้ครับ กราบนมัสการพระอาจารย์กลางนะครับ ธรรมบรรยายวันนี้เราจะมาสนทนาธรรมกันในเรื่องของการให้อภัยทานครับแต่ก่อนอื่นเนี่ยขอ ให้เห็นภาพรวมก่อนถึงคำว่าการให้ก่อนในพระพุทธศาสนานี่มีการให้ในรูปแบบไหนบ้างครับ
การให้นั้นมี3อย่าง ที่เราได้ศึกษากันมา ให้คือการให้ทานเรียกว่าอมิสทาน
ครับ
ให้คือการให้อภัย
ครับ
เรียกว่าอภัยทาน ให้คือธรรมะเรียกว่าธรรมทาน
มี3 ประการ
นั้น มี3ประการคือการให้
ครับ
แต่ถ้าจะถามว่าการให้คืออะไร สมมติอาตมาให้ของโยมเนี่ย
ครับ
ถ้าอาตมาไม่ปล่อยมือ ของนั้นจะเป็นของใคร ก็ยังอยู่กับเราอยู่
ก็ยังไม่ผ่านการให้อยู่ดี
การให้ที่แท้จริง อาตมาอาจจะคิดไม่เหมือนคนอื่น การให้คือการวางในสิ่งที่ให้ไป
ครับ
นะเมื่อเราให้ของให้อาหารเราก็วางไว้ถวายแล้วเราท่านจะฉันไม่ฉันเราก็วางแล้ว
ครับ ครับ
ให้อภัย เราก็คือการวางว่ามันจะด่าเรา เราก็ไม่ใส่ใจละ
ครับ
นะ ให้ธรรมะทาน ก็คือว่าเขามีความทุกข์ เราพอแนะนำได้ ธรรมทานไม่ใช่เป็นธรรมะอย่างเดียวนะ
ครับ
ธุรกิจอะไรที่เพื่อนฝูงเดือดร้อนเนี่ยเราแนะนำช่องทาง
อ๋อ
แม้แต่ครูสอนหนังสือนั่นก็เป็นธรรมทาน
ครับ เหมือนการให้ความรู้การให้คำแนะนำ
ให้ความรู้นั่นคือธรรมทานทั้งสิ้น
ครับ ครับ
อะไรที่ไม่เป็นผิดศีลผิดธรรมเป็นไปเพื่อประโยชน์
ครับ ก็ถือเป็นธรรมะ
เป็นธรรมทานทั้งสิ้น
ครับ ทีนี้มาเข้าสู่เรื่องการให้อภัยทานครับ ในทางพระพุทธศาสนาเนี่ยมีการให้ความหมายหรือว่าให้ความสำคัญกับในการให้ประเภทนี้อย่างไรบ้างครับ
พุทธเจ้า ให้อภัยสัตว์โลก สัตว์โลกทั้งหลายเนี่ย ล้วนแต่เกิดมาก็เบียดเบียนกัน แต่อาตมาดูแล้วพระพุทธเจ้านั้นไม่มีภัยกับใคร ท่านจึงไม่จำเป็นต้องให้อภัยใคร
อืม
ท่านรักพระราหุล กับรักพระเทวทัตเสมอกัน ท่านบอกว่า ถ้าท่านช่วยได้ ท่านจะช่วยพระเทวทัตให้พ้น แต่พระเทวทัตไม่มีช่องทางที่ท่านจะให้ช่วยเลย คนที่รักลูก รักพระเทวทัตกับรักพระราหุลเสมอกันเนี่ย ใจท่านให้อภัยแล้วตั้งแต่ยังไม่เกิดเรื่องเลย
ครับ
นั้น การให้อภัยที่ดีที่สุดนะ ไม่ใช่เกิดเรื่องแล้วค่อยให้อภัย ถ้าเกิดเรื่องเขามาด่าเราเขามาทำร้ายเรา เราค่อยให้อภัยเขา นี่มันช้าไป
อืม ครับ
มันช้าไปละ พอเราเจ็บแล้ว
ครับ
เราทำไม่บางคนให้อภัยเพราะมันทำอะไรมันไม่ได้
ครับ
เราคิดว่าเราให้อภัยอันนั้นไม่ใช่
อืม
อันนั้นยังมีผูกโกรธนิดๆหรืออะไรอยู่ในใจ
ครับ
แต่ถ้าเราฝึกจิตของเราให้มีเมตตา ฝึกจิตของเรา ให้ไม่เบียดเบียน เราจะรู้สึกว่า ไม่ต้องให้อภัยใครก็ได้
ครับ
เพราะเราไม่มีภัยกับใคร เขามาขโมยของเรา เราบอกว่าของนั้นเราไม่ต้องการเราไม่เอา เขาก็ไม่ได้ขโมยของเราเพราะขโมยของที่ไม่มีเจ้าของ นะ เหมือนสมัยสมเด็จโตนะมันมาขโมยของเพราะสมเด็จโตก็ยื่นให้ยื่นให้ อันนี้เขาจับโจรได้ว่ามาขโมยเรือขโมยของสมเด็จโตสมเด็จโตบอก เขาไม่ได้ขโมย ฉันให้เขาเอง
อืม
นั่นคือให้อภัย
คือให้ตั้งแต่ก่อนที่จะโกรธเกิดความรู้สึกโกรธ
นั่นคือดีที่สุดแต่ถ้าโกรธแล้วเจ็บแล้วจึงค่อยให้
อืม
อันนี้ก็ต้องมาอีกเรื่องหนึ่ง
ครับ
ก็ต้องอาศัยธรรมทาน
อืมครับ
ธรรมะนี่แหละ คนไม่มีธรรมะให้อภัยกันไม่ได้
ครับ
เหมือนทุกวันเนี้ย โลกเดือดร้อนเพราะคนเราต้องแก้แค้นนะ
ครับ
คุณทำพ่อฉันฉันต้องไปทำพ่อคุณ
อืม
คุณมาฆ่าลูกน้องฉันฉันต้องไปฆ่าลูกน้องคุณ
ครับ
แล้วเมื่อไหร่เวรยังรับด้วยการจองเวร
อืม
พุทธเจ้าจึงบอกว่าอย่าเอาไฟดับไฟ ให้เอาน้ำดับไฟ
ครับ
นะทุกวันนี้โลกวิกฤตทุกวันนี้ เพราะเราไม่รู้จักคำว่าให้อภัยกัน
ครับ สำหรับคนทั่วไปมันค่อนข้างยากนะครับพระอาจารย์การให้ประเภทนี้ถือว่าค่อนข้างยากเพราะว่ามัน
ยากยาก ถ้าไม่ฝึกจิต
ครับ
ให้อภัยอย่างนี้ไม่ได้
อืม
แต่ส่วนมากจะให้อภัยเพราะไม่รู้เจ็บจะไปโกรธทำไม
ครับ
มันเจ็บปวด แล้วก็มาคิดใหม่ว่าเรากำมือเนี่ย มันแน่น
ครับ
และทุกครั้งที่เรากำเนี่ยมันเหนื่อย
อืม
และยิ่งกำนานเท่าไหร่ยิ่งนานเท่าไหร่ เราก็รู้สึกว่ามันเมื่อยมันเจ็บ
ครับ
ยิ่งนานมันก็ยิ่งเจ็บอ่ะโยมลองแบมือสิ โอ้ให้มันสบายขึ้นมาทันทีเลย
มันคลาย
การที่เราผูกโกรธผูกอาฆาตพยาบาท
อืม ครับ
ไม่ให้อภัยกันเนี่ยก็เหมือนกับเรากำมือแน่นๆ ยิ่งเราโกรธแค้นมากเท่าไหร่แล้วยิ่งกำแน่นมากเท่านั้น แต่วันหนึ่งเราคิดว่าเอ๊ะฉันจะมาโกรธทำไม
อืม
ฉันว่าแบดีกว่าพอวางปุ๊บโอ้โล่งสบาย ถ้าเรารู้
ครับ
ว่าการให้อภัยมันมีความสุขมีความสบาย
ครับ
รู้งี้ให้อภัยแต่นานแล้ว นะ
มันจะมีเรื่องบางเรื่องที่มันให้อภัยยากๆเช่นเรื่องเขามาทำร้ายคนที่เรารักหรือว่าเอาของรักเอาคนรักเราไปอย่างเงี้ยพระอาจารย์มีวิธีการ ฝากข้อคิดหรือวิธีการสงบใจยังไงให้เกิดการให้อภัยได้ครับพระอาจารย์ อืม
ต้องดูกันว่า ในเราเคยดูหนังจีนใช่ไหม
ครับ
หนังจีนถ้าบอกว่า10 ปีล้างแค้นก็ไม่ใช่
<chuckles> ครับ
นะ
<chuckles>
เราต้องบอกว่ามันต้องล้างแค้นกัน
ครับ
มันมาฆ่าพ่อฉันฉันโดนแบบเบาะตัวเล็กถูกโยนลงมารอดชีวิตเราต้องกลับไปฆ่ามัน นะ เราต้องไปชำระแค้น
ครับ
แต่เราเข้าใจผิด
อืม
จริงๆแล้วชำระแค้นคือชำระความแค้นต่างหาก
ครับ
ล้างความเครียดแค้นออกจากใจ
อืม
มันมีนิทานญี่ปุ่นน่ะ ซามูไรเนี่ย ถูกฆ่าพ่อแม่ถูกฆ่า ซามูไรคนหนึ่งไปฆ่าพ่อแม่เขา แล้วหนีมา ไอ้วันหนึ่งเนี่ย ไอ้ลูกก็ตามหา ลูกโตขึ้นเรียนวิชาซามูไรแล้วจะไปฆ่าคนที่ฆ่าพ่อแม่ของตัวเอง ไปเจอซามูไรคนนี้ซึ่งอยู่ในวัยอายุมากแล้ว ซามูไรคนนี้ไปอยู่ในหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่ง ซึ่งหมู่บ้านเนี้ยเขาไปเจอหมู่บ้านที่ มันกันดาร อยู่ในหุบเขาเวลาจะไปตลาดไปในเมืองทีเขาจะเดินข้ามภูเขาแล้วอาจจะตกลื่นภูเขาตายบ้างอะไรบ้าง
ครับ
แต่ว่ามีช่องหนึ่งอะถ้าเจาะภูเขาไว้ไปได้เนี่ย
อืม
เขาจะชาวบ้านก็จะปลอดภัย
ครับ
ก็เลยคิดว่าเราจะเจาะภูเขาเนี่ย ก็นั่งใช้มือตีสิ่วเนี่ยตีเจาะภูเขาไปวันแล้ววันเล่าเนี่ย ไม่มีใครช่วยเขาทำคนเดียว โดยคิดว่าจะช่วยชาวบ้านไม่ต้องเดินชาวบ้านก็เห็นก็เอ้ยคนอะไรมานั่งตีหินอยู่คนเดียว เขาทำอยู่นั้นเป็นเวลาหลายสิบปีเป็นสิบสิบปี จนวันหนึ่งเนี่ย ลูกของคนที่เขาฆ่าเนี่ยลูก ตามมาเจอพอดี ซามูไรผู้เฒ่าซึ่งตีหินอยู่นั้นก็สำนึกผิดแล้วก็ยอมที่จะ สละชีวิตตัวเองแต่เขาเสียใจอยู่อย่างหนึ่งว่า เขายังไม่สามารถเจาะภูเขาทะลุอีกเพียงแค่ปีกว่าๆเท่านั้นเอง ขอร้องว่าเธอจะฆ่าจะทำอะไรฉันฉันไม่ว่า ขอให้ฉันทำประโยชน์ให้สำเร็จก่อนได้ไหม ซามูไรหนุ่มผู้ ที่ตามมาล้างแค้นนั้นก็ ยอม นั่งเฝ้า นั่งเฝ้าไปนั่งเฝ้ามาเอ๊ะมันก็ไม่เสร็จสักทีก็เลยหยิบสิ่วไปช่วยกันตีหิน เจาะช่วยเจาะจะได้ไวขึ้น เจาะอยู่ประมาณปีกว่า ปีสองปีพอวันหนึ่งวันที่เจาะทะลุภูเขานะ พอเจาะทะลุเสร็จ ซามูไรผู้เฒ่าซึ่งเคยฆ่าพ่อแม่ของตัวเองนั้นนะ ก็นั่งลง ก้มคอให้แล้วบอกว่า วันนี้สำเร็จแล้วสิ่งที่ฉันตั้งใจ ถ้าเธอจะชำระแค้นก็จงทำเถอะ ฉันยินดี ซามูไรหนุ่มนะก็ชักดาบออกมาแล้วก็วางแทบเท้าของซามูไรผู้เฒ่าและโค้งคำนับให้ แล้วบอกว่า ผมจะฆ่าท่านได้ไง ในเมื่อท่านเป็นครูของผม
อืมครับ
อันนี้เป็นมุมมองว่า คนเรามีความเห็นผิดได้ มีความผิดพลาดได้มีความโหดร้ายในเบื้องต้นได้ แต่เพราะธรรมะเพราะความดีงามเนี่ย ความดีงามสามารถชำระ ให้อภัยซึ่งกันและกันได้แม้คนนั้นฆ่าพ่อแม่เราก็ตามแต่คนนั้นเน่ยเป็นคนที่มีประโยชน์
อืม
จงดูว่า คนที่ควรให้อภัยน่ะ เขากลับเนื้อกลับตัวแล้วหรือยัง
ครับ
เขาทำความดีไหมเรื่องความชั่วเพราะเป็นเรื่องความชั่ว เราอย่าเอาความชั่วนั้นมาเป็นความชั่วของเรา
ครับ
เขาทำผิด ในโลกนี้ความจริงกับความตายเป็นของเที่ยงแท้ ความจริงคืออะไรกฎแห่งกรรมเขาทำสิ่งใดไว้ก็ต้องได้รับผลอันนั้น
ครับ
ความชั่วนั้นย่อมติดตามเขาไปหรือเจ้าหน้าที่บ้านเมืองก็ต้องไปจับตัวเขามาประหารให้เป็นเรื่องของกฎหมายเรื่องของเจ้าหน้าที่บ้านเมือง
ครับ
แต่ตัวเราอะจะได้ไปแปดเปื้อนเลย อย่าให้บาปเกิดขึ้นแก่เราเลย นะ
อืม
นั่นแหละคือก่อนจะให้อภัยเขาเนี่ยให้อภัยตัวเราก่อน
ครับ ครับ
ถ้าเราอภัยตัวเราไม่ได้เราก็ยังเครียดแค้นเรากำไว้ทำไม ในความเจ็บกำแล้วพ่อแม่เราฟื้นขึ้นมาไหม
ครับ
เราไปฆ่าเขาพ่อแม่เราฟื้นขึ้นมาไหม
อืม
ก็ไม่
ครับ
นั้นอะไรที่เป็นประโยชน์ที่ดีที่สุดเราทำตรงนั้นดีกว่า
ครับ ก็คือสิ่งหนึ่งที่จะช่วยให้เรามีการให้อภัยกันได้ก็คือเราอาจจะต้องมองเห็นข้อดีของเขาเห็นกับการของการปรับตัวกลับตัวกลับใจก็ถึงจะเกิดการให้อภัยทานขึ้น
ก่อนจะเห็นข้อดีของคนนั้นน่ะต้องเห็นข้อเสียของการไม่ให้อภัยก่อน
ครับ
เห็นข้อเสียของความเครียดแค้นชิงชัง
ครับ
ความอาฆาตพยาบาทที่มันความผูกโกรธ
อืม
มันน่ะเป็นไฟมันเผาเราก่อนนะ
ครับ
มันไม่เผาใครหรอกมันเผาตัวเจ้าของก่อน
อืม
มันเผา บางคนโกรธกันข้ามภพข้ามชาติเลย โกรธกันโหพระเทวทัตนี่กำทรายมานะ
ครับ
จะขอจองเวรพระเจ้าชาติหนึ่งถ้าเขาไม่ได้ทรายเม็ดหนึ่งเนี่ย
โอ้โฮ
แล้วโยมคิดดูมันกี่แสนกี่ล้านชาติ
อืม ครับ
นั่นน่ะ
อืม
เราควรจะทุกคนมีกรรมมีเวรแก่กันนะ
ครับ
เมื่อประสบพบอะไรเกิดขึ้นแล้วเนี่ยหลวงพ่อชาท่านพูดคำหนึ่งน่าสนใจมาก ท่านบอกว่า คนโง่ นะคนโง่ หลบหลีกปรากฏการณ์แต่ไม่หลบหลีกความคิดปรุงแต่ง คนฉลาดหลบหลีกความคิดปรุงแต่งแต่ไม่หลบหลีกปรากฏการณ์ หมายความว่าไง เหตุการณ์มันเกิดขึ้นแล้ว เขามาฆ่ามาแกล้งมาทำร้ายมาปล้นมาอะไรเนี่ยเหตุการณ์มันเกิดขึ้นใจเราเสียใจมาก
ครับ
เราไม่สามารถจะหลีกเลี่ยงได้พ่อเราก็ตายไปแล้วทรัพย์ผมเราก็เสียหายไปแล้วสูญไปแล้ว
อืม
นั้นเราหลบเลี่ยงไม่ได้แล้วจงหลบเลี่ยงใจคือความคิดปรุงแต่ง ความคิดพยาบาทความคิดทำให้ทุกข์ความคิดทำให้เสียใจหลบหลีกอย่าให้มันเกิดขึ้น ทำตัวเราให้เป็นปกติขึ้นมาก่อน
ครับ
สลัดความเครียดแค้นชิงชังความน้อยเนื้อต่ำใจความเสียใจ ให้มาเป็นปกติ แล้วเราตั้งสติ
ครับ
แล้วคิดว่าเราไปฆ่าตอบแทนเนี่ยมันได้ประโยชน์ไหม
อืม
เราก็ติดคุกเหมือนกัน
ครับ
แล้วลูกเมียเราจะอยู่กับใคร
อืม
นะลูกเมียเราจะอยู่กับใคร
ครับ
เมื่อคิดร้อยแปดพันประการแล้ว ให้กฎแห่งกรรม ชำระไปชำระแค้นแทนเราดีกว่า
ครับ
นะให้กฎหมายชำระแค้นแทนเราดีกว่า
ครับ
เรา รักษาใจของเรา ผู้ที่รักษาใจของเราพุทธเจ้าเรียกว่าบัณฑิตนะ
ครับ
เขาเรียกว่าบัณฑิต
มีวิธีการฝึกใจไหมครับสำหรับคนที่ ยังไม่รู้ยังไม่เห็นหนทางที่จะคลายมันออกที่ยังกำไว้อยู่เรามีวิธี ฝึกตนฝึกจิตใจอย่างของเราอย่างไรไหมครับ
ต้องสร้างกำลังจิต
ครับ
กำลังจิตจะสร้างได้ก็ต้องฝึกปฏิบัติธรรม
ครับ
นะอ่านแต่ตำรามันไม่ได้ อ่านแต่หนังสือไม่ได้
อืม ครับ
ครูบาอาจารย์ท่านบอกตำรับตำราสู้ตำตาไม่ได้
อืม
อะไรเกิดขึ้นเฉพาะหน้าแล้วแก้ไขอย่างสำคัญที่สุด
ครับ
คุณต้องไปนั่งสมาธิคุณต้องไปเจริญวิปัสสนา
ครับ
คุณต้องเห็นทุกสิ่งไม่เที่ยงอย่ายึดมั่นถือมั่น
ครับ
คุณต้องมองเห็นว่า เหมือนความแค้นก็เหมือนน้ำแข็งก้อนหนึ่ง
อืม
มันแค้นอยู่ในใจคุณคุณกำน้ำแข็งมันทั้งเย็นทั้งเจ็บปวด แต่คุณอดทนอดทนอดทน เชื่อไหมว่าวันหนึ่งคุณแบมือออกมา ในมือคุณไม่มีอะไร
ครับ
มีแต่ว่ามันเคยมีน้ำแข็งก้อนหนึ่ง
สิ่งที่เราเคยยึดถือไว้จริงๆแล้วไม่มีอะไร
ที่เราเครียดแค้นอ่ะมันไม่มีอะไรเลย
ครับ
มันได้ละลายหายไปหมดแล้วเพราะความอดทนอดกลั้น
ครับ
เพราะความที่เราปล่อยวางเพราะความที่เราไม่ไปโต้ตอบ
ครับ
น้ำแข็งนั่นก็หายไปใจเรามือเราก็หายเจ็บปวดแล้ว
ครับ
การเวลาบางอย่างก็ลบความเครียดแค้นชิงชังได้
ครับ
ฉะนั้นต้องสร้างสติและอย่ามีอารมณ์ชั่ววูบ
ครับ
บางคนโอ้โหชั่ววูบไปฆ่าก็กลายเป็นศึกสองตระกูลขึ้นมา
ใช่
ไอ้ลูกหลานไม่รู้อะไรก็สืบทอดกันไปไม่สิ้นสุด
ครับ
นะอาตมาจึงบอกว่าพุทธเจ้าบอกขันติบารมี
นะครับ
ปัญญาบารมีทุกอย่างเป็นบารมีนะความอดทนอดกลั้นก็เป็นบารมี เมื่อเรากำน้ำแข็งวันหนึ่งมันก็ไม่เหลืออะไร
ครับ
ก็เป็นความว่างเปล่า เก็บความแค้นไว้ทำไม
ครับ เช่นเดียวกัน
เช่นเดียวกัน
จากการได้สนทนาธรรมกับพระอาจารย์นะครับได้ข้อคิดเรื่องการให้อภัยมากมายเลยที่ผมชอบมากๆเลยก็คือพระอาจารย์สอนให้เกิดการปล่อยวางนะครับก่อนที่จะไปถึงการให้อภัยเนี่ยนะครับการให้ถ้าเราไม่ปล่อยถ้าเราไม่วางการให้ก็จะไม่สมบูรณ์นะครับถ้าเราวางตั้งแต่ต้นไม่รู้สึกว่าเป็นเจ้าของไม่รู้สึกโกรธไม่รู้สึกแค้น มันก็จะไม่เกิดการที่เราจะต้องมาให้อภัยกันในภายหลังนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งนี้คือสำคัญมากกับการให้อภัยเดี๋ยวเราไปฟังแง่มุมอื่นๆนะครับของการให้อภัยนะครับว่าพระอาจารย์จะมีมุมมองที่น่าสนใจอะไรอีกบ้างครับ อย่างทุกวันนี้นะครับในสังคมปัจจุบันที่เห็นว่าเกิดปัญหาเกิดการทะเลาะกันเกิดการทำร้ายกันเนี่ยผมว่าสาเหตุส่วนใหญ่ก็น่าจะมาจากการที่เราไม่ให้อภัยกัน ถูกต้องไหมครับ
อันนี้เรานึกถึงคนโบราณนะ
ครับ
เราอยู่มารยาทโบราณเนี่ยเราจะติดปากสองคำ คำว่าขอบคุณคำว่าขอโทษ
ครับ
คำว่าขอโทษนะ ทุกวันนี้เด็กก็ขอบคุณผู้ใหญ่ไม่เป็นขอโทษกันไม่เป็นผู้ใหญ่
อืม
ก็ขอโทษเด็กไม่เป็นขอบคุณเด็กไม่เป็น เราขาดตรงนี้ เมื่อก่อนเนี่ยเดินชนกันนิดหนึ่งแม้เราจะผู้ใหญ่กว่าก็ตามเราจะโอ้ขอโทษนะหนูลุงไม่ตั้งใจ
อืม ครับ
เด็กน้อยก็บอกไม่เป็นไรครับ หนูก็ขอโทษเหมือนกันหนูก็เผลอเหมือนกัน
ครับ
ต่างคนต่างเห็นโทษกันเองแล้วก็จบไป
ครับ
เจ้ากันไป
อืม
แต่ทุกวันนี้อ้าว ไม่ตาดูไม่ดูตาม้าตาเรือหรือไง
ครับ
ให้โทษกันรถเฉี่ยวกัน รถอ่ะมันซ่อมไม่ยากหรอก แต่คุณลากมีดมาฟันกันเนี่ย
อืม
มันซ่อมไม่ได้นะคุณติดคุกคุณอะไรใหญ่โต
อืม อืมอืมอืม ครับ
คุณเสียหายทั้งครอบครัวทั้งตระกูลคุณเพราะอารมณ์ที่คุณไม่รู้จักยับยั้งชั่งใจ ไม่รู้จักควบคุมอารมณ์ของคุณเอง
ครับ
ฉะนั้นไอ้ ก็ย้อนมาว่าการที่จะให้อภัยกันได้นั้น คนนั้นต้องมีกำลัง ที่มองเห็นโทษของไฟ ไฟที่มันลุกในใจของเรา แต่อาตมาขอแนะนิดหนึ่งว่า พวกเราจะดับไฟเลย เรามาดับควันกันดีกว่า นะ ญาติโยมทุกคน อย่ารอให้มันเป็นไฟ แค่ควันเอามือตบมันก็ดับแล้ว แต่ถ้าเมื่อไหร่เราปล่อยให้มันเป็นไฟ คุณเอามือตบมือคุณก็พอง คุณต้องใช้อุปกรณ์ใช้น้ำใช้กำลังคนแล้วกว่าคุณจะดับเสร็จ รถคุณก็ไหม้บ้านคุณก็วอดวายไปแล้ว เพราะฉะนั้นอาตมาว่าดีที่สุด เมื่อเห็นควันจงดับซะ
อืม
อย่าให้มันเป็นไฟเลย นักรบที่เก่งที่สุดอะ ไม่ใช่รบเก่งนะ คือนักรบ
อืม
ที่เก่งที่สุดนั่นแหละคือนักรบที่ดีที่สุด
ครับ
พอรู้ว่ามันจะโกรธแล้วเดินหนีซะ พอรู้มันไม่พอใจขอโทษซะ
อืม ครับ
พอรู้ว่ามันจะ ต้องฆ่ากันแน่ถ้ายืนอยู่ตรงนี้ เราก็ถอยมาก้าวหนึ่งมาตั้งสติ
ครับ
นั่นคือนักรบที่ดี
ครับ
แล้วเราไม่ต้องมาทะเลาะเบาะแว้งกันไม่ต้องมาต้องให้อภัยกัน
ครับ
ไม่ต้องมาจับหน้าให้สื่อให้ตำรวจมาแล้วขอโทษครับผมอารมณ์ชั่ววูบผมไม่ตั้งใจ
ครับ
พูดไปยังไงคุณก็เสียหายไปแล้วจะมีประโยชน์อะไรในเมื่อครอบครัวคุณก็เสียหายไปแล้วเพราะอารมณ์คุณแค่
อืมอืม ครับ
นาทีเดียวทำให้ครอบครัวคุณพังนะ
ครับ
ฉันดับควันเถอะอย่าดับไฟเลย
ครับ ใช้อะไรดับครับก่อนที่
สติ
ก่อนที่จะลุกเป็นไฟใช้สติ
สติ
สตินี่สำคัญที่สุดเลย
สติคือธรรมะ
อืมครับ
ธรรมะก็คือสติ
ครับผม เราได้เห็นโทษนะครับของการที่การโกรธกันการไม่ให้อภัยกันการคิดเครียดแค้นจ้องจะล้างแค้นต่อกันทีนี้ถ้าเรารู้จักการปล่อยวางรู้จักการให้อภัยอานิสงส์มันยิ่งใหญ่ขนาดไหนครับอาจารย์ครับ
แค่คิดก็ เป็นสุขแล้ว
ครับ
นะ พระเนี่ยมาจากสองคำคือคำว่าพอกับคำว่าละ รวมกันแปลว่าพระ นะพระมีง่ายๆคือพอกับละ การให้อภัยคือการรู้จักพอแล้วก็ละ เราก็เป็นสุขขึ้นมาทันทีทันใดเลยแหละ นะ เราแบกของหนักมาทั้งชีวิต วันหนึ่งเอาของนั้นวางไว้สิ่งที่ได้โดยที่ไม่ต้องบอกก็คือความเบา เบากายเบาใจ โล่งสักที นะ ไอ้คำว่าโล่งคำว่าเบาเนี่ย มันพูดกันไม่ได้มันเป็นปัจจตังรู้ได้เฉพาะตน เพราะฉะนั้นญาติโยมทั้งหลายนะ ถ้าใครเครียดแค้นกันอยู่โกรธเคืองกันอยู่
ครับ
ยังโมโหคนนั้นคนนี้โมโหสามีโกรธเพื่อน โกรธคนที่มันทำร้ายเราอยู่ ลองวางซะนะรู้จักวางรู้จักให้อภัยแล้วเราจะรู้ว่าไอ้ความเบาของการไม่เครียดแค้นมันเป็นยังไง รู้ด้วยตัวเราเองนี่แหละ
นี่คืออานิสงส์ที่ดีที่สุดต่อตัวเราเองเลยที่เกิดขึ้น
อานิสงส์เกิดขึ้น ที่ตัวเรา
เห็นทันตาเลย
ทันตา
บางคนโกรธครับเขามาแย่งแฟนเราพระอาจารย์จะไปให้อภัยเขาได้ยังไงเรารักกันมาดีๆอยู่ อยู่ๆมาเอาของเราไป
ต้องถามว่า
โกรธแค้นถึงขนาดทำร้ายร่างกายกันถึงชีวิตกันเลยทีเดียวเป็นข่าวกันมากมาย
เขามาแย่งแฟนเรา
ครับ
หรือแฟนเราไปอยู่กับเขาเอง เขารักกัน
ครับ
เขาหมดรักจากเราเราย้อนตัวมาดูตัวเราเราดีไปละ คนเราเห็นแก่ตัวนะ คนเรารักแล้วเราครอบครองเราก็ยึดมั่นว่าเป็นของฉันเป็นของฉันเป็นของฉัน แต่วันหนึ่งเราประพฤติตัวดีไหมเราประพฤติตัวไม่ดี เราประพฤติไม่ถูกใจเขาอะ เขาก็ตีจากไปหาสิ่งที่ดีกว่า ไปสิ่งที่พอใจกว่า เราอาจจะดีแต่เขาอาจจะไม่ดีก็ได้แต่เขาจากเราไปในสิ่งที่เขาพอใจ เราถามว่า เราจะแย่งกลับมาไหม ถ้าคิดอีกแง่หนึ่งนะมันอาจจะง่ายไปนะฟังดูมันง่ายแต่ว่ามันยากนะ
ครับ
เขามาแย่งมาแย่งมาแย่ง เขาแย่งยังไงล่ะคนทั้งคนถ้าคนคนนั้นไม่เดินตามเขาไป มันก็ทั้งสองฝ่ายแล้ว
ครับ
นะเราก็ย้อนกลับมาดู ถ้าคิดทางธรรมะมันไม่ใช่คู่ชีวิตของเรา
ครับ
บางทีไปจากเราก็ดีเหมือนกัน
ครับ
อาจจะมีที่ดีกว่านั้นต้องคิดในแง่อาตมาว่าคนเรานะคิดในแง่บวกไว้
ครับ ครับ
ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นคิดแง่บวกไว้ก่อน
ครับ
แล้วมีสติเราจะได้ปัญญามากกว่านั้น
อืม ครับแทนที่จะคอยจ้องเครียดแค้นหรือดึงกลับมาหรือว่าไปแก้แค้นทำร้ายร่างกายกันให้คิดย้อนกลับมาตัวเองก่อนว่าเรา
โอ้
อาจจะเป็นเราที่บกพร่องหรือเปล่าหรือว่า ปล่อยวางเขาไม่ใช่คู่ของเราใช่ไหมครับอย่างที่พระอาจารย์บอกไว้ตั้งแต่แรกว่าคือก่อนการให้อภัยก็คือการวางก่อน
หลวงปู่ขาวอนารโย
ครับ
ไปค้าขาย ภรรยาอยู่กับบ้านมีชู้ ท่านได้ข่าวท่านก็ลองสังเกตดูวันหนึ่งท่านออกไปทำท่าออกไปค้าขาย แล้วท่านก็กลับมากลางดึก ไปถึงเห็นภรรยามีชู้อยู่ในห้อง ท่านคว้ามีดดาบพอท่านเยื้อมือเข้าพังประตูเข้าไปนะ ทั้งผู้หญิงผู้ชาย ตกใจร้องขอชีวิตท่านก็เงื้อมดาบจะฟัน แวบหนึ่งมันบอกว่าเขายอมแล้ว เราฆ่าเขาแล้วได้อะไร
อืม
ท่านก็วางดาบแล้วว่าอ้าวถ้าเธอทั้งสองรักกันจริงฉันยกให้
ครับ
ท่านก็ยกให้แล้วท่านก็ปล่อยวาง ท่านไปบวชได้เป็นพระอรหันต์องค์หนึ่ง
อือฮึ
ในแผ่นดินนี้ และท่านทำเหรียญรุ่นหนึ่งนะเป็นดอกบัวระบานขึ้นมา แล้วท่านบอกไม่ต้องมีห่วงนะ รุ่นนี้เรียกว่ารุ่นหมดห่วง ด้วยปรารภเรื่องของแฟนท่านไม่มีชู้นะท่านขอบใจชู้อีกอะ
อืม
จะเอาแฟนท่านไป
ครับ
ถ้าท่านยังอยู่ท่านมีครอบครัวท่านไม่ได้มาบวชนะบางคนอาจจะต้องดีใจขอบคุณชู้เอาคนที่ไม่ดีจะออกไปจากชีวิตเราเราอาจจะได้คนที่ดีกว่า คนที่มีศีลมีธรรมมากกว่า
ครับ
ถ้าเขาไปแสดงเขาไม่มีศีลมีธรรม
ครับ
เราก็ ในเมื่อคุณอยู่กับเราไม่ได้ ก็ไป
ครับ โอ้นี่มีหลายแง่มุมมากเลยครับที่จะช่วยสอนใจตัวเองเตือนใจตนเองนะครับให้มีสติแล้วก็ให้ ระงับให้เกิดการให้อภัย สำหรับคุณผู้ชมนะครับที่ยังมีเรื่อง เครียดแค้นนะครับยังมีเรื่องไม่สบายใจต่อกันและกันยังโกรธกันอยู่อย่างเงี้ยนะครับอยากให้พระอาจารย์ได้ฝากข้อคิดถึงคนที่ยังโกรธกันอยู่ หน่อยครับ
หลวงพ่อของอาตมานะท่านอยู่บนภูเขา ท่านพูดคำหนึ่งซึ่งอาตมาก็ใช้ทุกวันนี้
ครับ
ท่านบอกนิ่งดับขยับเกิด
ครับ
อะไรที่เรานิ่งเนี่ย ทุกอย่างมันจะดับหมด
ครับ
ถ้าเราขยับไปโต้ตอบ มันก็จะเกิดปัญหา บางทีเราใช้หูฟัง เราใช้ตาดูแต่เราไม่ใช้ความเข้าใจ นะเราใช้หูฟังใช้ตาดูไม่ใช่ความเข้าใจแล้วเราก็เชื่อว่าเป็นอย่างนั้นอย่างนั้นงั้น เราก็โกรธแค้นชิงชังขึ้นมา มันมีนิทานของเวียดนามนิทานอันหนึ่งที่ว่า แม่เนี่ยเลี้ยงพังพรไว้กับลูกน้อย นะเลี้ยงด้วยความเลี้ยงด้วยกันเนี่ยลูกก็ยังอ่อนๆอยู่ เวลาแม่ไปตลาดก็จะขังพังพรกับลูกน้อยไว้ด้วยกันในบ้าน วันหนึ่งไปตลาดกลับมาเนี่ยได้ยินเสียงลูกร้องจ้า ร้องเสียงดังเลยก็คิดในใจว่า พังพรอาจจะกัดลูกเราก็ได้ ทำร้ายลูกเราก็ได้ใจก็คิดเห็นภาพพังพรกัดลูกแล้วลูกร้อง
ครับ
พังพรเนี่ยเวลาแม่เปิดประตูมาจะวิ่งออกมาต้อนรับ วันนั้นก็เช่นเดียวกัน พังพรก็ออกมา ตัวได้โทรมไปด้วยเลือด ในหัวแม่น่ะคิดอย่างเดียวว่า พังพรอยู่กับลูกสองคนต้องกัดลูกเราแน่เพราะลูกร้องจ้า คว้าไม้ได้ตีพังพรจนแน่นิ่ง แล้วก็กลับไปหาลูก สิ่งที่เห็นในเบื้องหน้า มีงูเห่าตัวหนึ่ง นอนตายอยู่ข้างข้างลูก งูเห่านั้นตัวเปื้อนไปด้วยเลือดคือเลือดของงูกับเลือดของพังพร
อืม
และหันกลับไปดูพังพรพังพรก็แน่นิ่งแล้ว เขาก็มาเสียใจว่าเขาได้ตีคนที่รักเขาที่สุด
อืม
ตีคนที่ช่วยชีวิตลูกเขาไว้
ครับ
เราอาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้
ครับ
เราเข้าใจผิดกัน ทำไมไม่หันมาคุยกันเรื่องเล็กๆให้อภัยกันไม่ได้เหรอ
อืม ครับ
เราให้แค่เป็นควันเราดับช่วยกันดับไม่ได้เหรออย่าเอาผิดเอาถูกเลย
อืม ครับ
นะ เราให้อภัยกัน
ครับ
แล้วเราเริ่มต้นใหม่ได้นะ
ครับ
อาตมาก็ขอว่าอานิสงส์ของการให้อภัยเนี่ย มีแต่ดีกับดีนะ
ครับ
ไม่มีโทษเลย
อืม นี่แหละครับการให้ที่ยิ่งใหญ่อีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือการให้อภัยนะครับคุณผู้ชม รีบดับซะตั้งแต่ตอนที่ยังเป็นควันนะครับอย่าให้ลุกลามกลายเป็นไฟและจะดับยากนะครับและสิ่งสำคัญที่สุดก่อนที่จะให้อภัยก็คือเราต้องรู้จักการปล่อยวางก่อนนี่ก็คือธรรมะที่เราได้จากการสนทนาธรรมในวันนี้ในเรื่องของการให้อภัยทานครับ วันนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับพระอาจารย์มากๆเลยนะครับ
โชคดี